วิธีการทำน้ำหมักมูลไส้เดือนสำหรับอุปกรณ์นะครับที่เราต้องเตรียมก็จะมีน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าเราจะใช้หนึ่งลิตรแล้วก็จะมีมูลไส้เดือนหนึ่งร้อยกรัมกากน้ำตาลอีกหนึ่งร้อยซีซีสำหรับวิธีการทำนะครับหลังจากที่เราเตรียมน้ำใส่ขวดเพื่อที่จะทำการหมักแล้วนะครับเราก็จะใส่มูลไส้เดือนลงไปมูลไส้เดือนเนี่ยควรที่จะเป็นมูลไส้เดือนที่ผ่านการเลี้ยงเพราะว่าไม่ใช่มูลไส้เดือนที่อยู่ตามธรรมชาติตัวนี้จะมีปริมาณของจุลินทรีย์และธาตุอาหารต่างๆค่อนข้างที่จะเยอะมูลไส้เดือนเหล่านี้จะเป็นมูลไส้เดือนที่ผ่านการร่อนมาแล้วก็คือจะมีความละเอียดค่อนข้างที่จะสูงละลายค่อนข้างที่จะง่ายสำหรับการใส่มูลไส้เดือนลงไปในขวดน้ำถ้าเกิดมันลงยากเราก็ใช้ไม้แหย่ลงไปหลังจากที่เราใส่มูลไส้เดือนเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมกากน้ำตาลลงไปตัวกากน้ำตาลเนี่ยจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์แล้วก็ช่วยในเรื่องของการขยายตัวของจุลินทรีย์ได้เป็นอย่างดีไม่มีกากน้ำตาลเราสามารถที่จะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงแทนก็ได้เมื่อเราใส่กากน้ำตาลเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เราปิดฝาแล้วก็เขย่าให้กากน้ำตาลละลายแล้วก็ให้ตัวของมูลไส้เดือนละลายด้วยนะครับหลังจากที่เราเขย่าเรียบร้อยแล้วให้เราคลายฝาออกนิดนึงเพื่อที่จะให้อากาศเนี่ยสามารถที่จะระบายตัวได้ซึ่งเราจะใช้เวลาหมักสี่วัน เราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย